สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมพื้นที่นะครับที่ ก่อนที่จะมาทำสวนนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ว่างเปล่าเป็นที่รกร้างนะครับ มีหญ้ามีต้นไม้วัชพืชขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับก็ก่อนที่จะมาทำสวนก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ งามมากเลยนะครับ ต้นไม้ที่ไม่ต้องการนะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์นั้นเขียวชอุ่มมากเลยนะครับก็ นะฮะก่อนที่จะมาเป็นสวนนะครับ ก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ก็เลยทีเดียวนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ดัดแปลงมาเป็นสวนผลไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นผลไม้ อะไรบ้างนั้นนะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันชมในคลิปต่อไปนะครับ ว่าในพื้นที่นี้นะครับจะใช้ประโยชน์นะฮะสามารถที่จะใช้ประโยชน์ปลูกต้นไม้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างอะไรบ้างนะครับ ก็ติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่ดูจนจบนะครับ